สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตแฟชั่นปั๊บเราไม่ได้เปลี่ยนชุดกันมานานแล้ว เราออกงานกันมาทั้งปีทั้งชาติชุดเราซ้ำมาก
แต่มันไหล ไหลใส่
นะครับวันนี้เรามาหาชุดใหม่ ลงทุนแน่ลงทุนอะไรกับ ลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนตัวเอง เพราะว่าตัวเองคือตัวเองที่ต้องน่าลงทุนมากที่สุดแล้วนะครับ ลงทุนกับคนอื่นยังขาดทุนลงทุนกับตัวเองนี่มีแต่ได้กับได้นะเธอ
สุกไหมใส่น้ำมันก่อน
อ๋อนี่เหรอ
แต่แต่ข้างในมันโตใหญ่ข้างในมันโตใหญ่โพด
อัปเดตชุดใหม่พี่น้อง ง้างหนาไปครับไม่ยัง ขยับไปหยิบมาแล้วมีจะจะไม่อึด
ใช่มันใหญ่โพดแล้วมันจะไม่สวย
ใช่มันจะตรงผม เอาอันนี้หนึ่ง
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูก
โอ้ยเนาะ
อันนี้ เอ็ม นะคะ ร้อยตัว
เมื่อนี้เอารอยชุดพี่น้อง
รอไหมพี่น้อง
ใช้ส่ง
หนึ่งร้อยชุดรับส่ง
ส่งเอาเสียมาถามบังดูเอามาส่งมาตัว M L
ขอขอขอดูเสื้อ L สีขาวหน่อยครับอันนี้ไม่เอามันใหญ่
มา
ขอลอง
กางเกง ขนปุกปุยมาก
มันจะเป็นอย่างนี้เอาให้ดูก่อน
สุกไหมหรือว่า
เชิดให้ดูก่อน นี่
เอานี้ไว้ข้างในสิ เฮ้ยน่ารัก
เห็นไหมล่ะมันจะเป็นแบบสิงโตตุงแช่ตุงแช่ได้หน่อย
คนเยอะมาก
มา
ใส่สบายเบาสบาย คิดพอคิดพอตัวน้ำบอก
สักเนี่ย
อีสิ
กำไรมากกำไรมากกับเบิร์ดพี่น้องเอามาซื้อสูตรเบิร์ด
ค่ะ
แต่ว่าคนสิลดราคาให้ดอก พอดีดูไหม
ใหญ่นี้
ยังหน่อยหลาย หาจะบอก
ได้
แต่ว่ามันโปรกว่านี้ไง ต้องใส่ซับวะ
โอ้
หัวนมไหม
จะให้ใส่ซับหรือไม่ให้ใส่ซับคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ
บ่ใส่เขาเจ้าก็ว่าบ่ใส่
ได้ไหม
ได้ ก็เลยบอกไงว่าอันนี้คือชิลแล้วก็ใส่นั้นทับคือแบบ เลิศ
อันนี้อันนี้เป็นแบบนี้ก็ได้ว่าหน้าร้อน
บางๆเสียวๆ
เมื่อมากรุงเทพพี่น้องก็เลยมาอัปเดตแฟชั่นสักหน่อยเพราะว่า
มีคนคนนำเสนอ
มันเก่าแล้วชุดข่อยมันนั่นแล้วข่อยเป็นคนที่แบบว่าถ้าชุดมันซ้ำแล้วก็จะ <coughs> โระนะจ๊ะแล้วก็จะ
เดี๋ยว
เปลี่ยน
อุ้ย
โอ้
อุ้ยถ่าย เอ็ม วี ถ่าย
ใครนี่
ได้อยู่นะกับรองเท้าไปเลยของบอส
ถ่าย เอ็มวีถ่ายอะไรเงี้ยเลิศอยู่นะ
โอ้
ชิคอยู่นะนี่
เฮ้ยอย่างนี่ ว้ามือสอง
มันถอดขาได้
ไม่ไม่แต่แต่มันใส่
แม่มันต้อง มันต้องวงใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ใส่ถ่ายจะสวยแต่ถ้าใส่ใส่
ใช่
จริงๆแล้วอาจจะงงๆอยู่
เดินอาจจะ เออ
แต่ว่ามันอาจจะเท่อยู่นะ
หลายแย่งพี่น้องเสียมาเรียกกับว่าถือ
นี่ต้องตัด
ถอดแล้วก็ไปขามานะแม่
ไม่เหมาะสำหรับฉันแมนไม่ได้บอก
ลองดู
เท่าไหร่คะนี่
จะชุดจะออกมาดูดีไม่ดีต้องสองคนนี้นะครับถ้าวันไหนบ้งต้อง
เอาอีกแล้ว
inbox ไพราไพซิลและอภิเชษฐ์ศรีวิชา
no ค่ะ
inbox ไปใน Facebook แล้วก็ไปด่าเลยว่าชุดวันนี้ไม่ไม่สวยเพราะว่าสองคนนี้นะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่ตอบแสดงว่าด่านะคะไม่มีการอ่านไม่มีการตอบนะคะรู้อยู่ว่าด่าเอา